เวลา อุ้ยขาดเลย เนี่ยค่ะ ก้อยก็จะเก็บไปกินก่อนกินกับน้ำพริกนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Koy Garden ค่ะ คลิปนี้จะชวนมาปลูกผักชีไทยนะคะ วิธีการปลูกง่ายๆแบบบ้านๆแต่ได้ผักชีอ่อนๆหอมๆค่ะ มีขั้นตอนและวิธีทำที่ไม่ยากนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามมารับชมกันค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเตรียมแปลงเอาไว้ก่อนเลยค่ะ วิธีการเตรียมแปลงก็ไม่ยากนะคะ มีขั้นตอนในการเตรียมง่ายๆประมาณ 4 ขั้นตอนค่ะ
เมื่อเรามีเมล็ดพันธุ์แล้วเราก็แกะออกจากซองค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดใส่ในถุงก่อน เพื่อที่เราจะทุบให้มันแบ่งเป็น2ซี่ใส่ไว้แบบนี้ ถุงเล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าก้อยหาถุงไม่เจอนะ มีแค่นี้ ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ ขวดแก้วแบบนี้ก็ได้นะ จะกลิ้งแบบนี้ก็ได้ค่ะ พอเราได้ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดในนี้ค่ะ ใส่ในถุงผ้า แล้วทำการแช่น้ำไว้1คืนค่ะ นี่คือเมล็ดที่ก้อยทำการทุบแล้ว มันก็จะออกเป็น2ส่วนแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวก้อยก็จะใช้เชือกฟางอันนี้ค่ะทำการมัด แล้วก็เอาไปแช่น้ำ มัดให้แน่นนะคะ เดี๋ยวเมล็ดเขาจะออกมาได้แล้วเดี๋ยวมันจะเก็บยากค่ะ จากนั้นก้อยก็จะใช้หินที่มีขนาดพอสมควรแบบนี้นะคะ มัดเพื่อจะถ่วงน้ำหนักให้จมน้ำนั่นเอง ถ้าเราไม่มัดนะคะ แบบนี้ เมล็ดของผักชีก็จะลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนค่ะ เมล็ดส่วนใหญ่ก็จะไม่แช่น้ำ แล้วก็มันก็จะไม่ได้รับน้ำอย่างทั่วถึงเมล็ดนะคะ ทำให้งอกยากแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาภาชนะใส่น้ำแบบนี้ไว้ แล้วก็เอาถุงของเมล็ดเราแช่ลงไป 1-2 วันค่ะ เดี๋ยว 1-2 วันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็จะได้เมล็ดของผักชีที่มันชุ่มน้ำหรือว่าเปียกน้ำกำลังดีนะคะ เนี่ย เราก็จะก่อนที่เราจะปลูกเนี่ยเดี๋ยวเราก็ทำการผึ่งให้เขาแห้งอีกสัก 1-2 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เมล็ดเขาสะเด็ดน้ำ แล้วก็เวลาที่เราจับเมล็ดแล้วก็โรยลงไปในแปลงก็จับง่ายด้วยค่ะ ถ้าตอนนี้มันเปียกมันก็จะติดมือแบบนี้ เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสัก1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวมาปลูกผักกัน เมื่อได้แบบนี้แล้วก่อนปลูกเราก็จะพรวนดิน เพราะว่ายกแปลงแล้วก็ไม่ได้ปลูกนะคะ ตากแดดทิ้งไว้ เดี๋ยวจะพรวนดินให้มันร่วนซุยกว่านี้สักนิดนึงค่ะ ด้วยการหยอดเมล็ดในแปลงปลูกโดยตรงค่ะ ปลูกครั้งเดียวถึงเก็บเกี่ยวเลย ขั้นที่1นะคะ เราก็จะขุดหลุม กำหนดหลุมความห่างประมาณ1คืบ ประมาณนี้นะคะ ต่อ1หลุม 1หลุมก็จะหยอดเมล็ดประมาณ 2-3 เมล็ด 4-5 เมล็ดก็ได้นะคะ เผื่อถ้าเขาติดเยอะมากขึ้น เดี๋ยวก้อยก็จะถอนแยกทีหลังค่ะ จากนั้นก็ใช้ไม้อันเดิมนะคะ กบปากหลุม บางๆ นี้ผักชีก็อายุได้ประมาณ 8-9 วันนะคะ อาทิตย์กว่า อาทิตย์นิดหน่อย ก็จะเห็นว่าเขามีใบจริงแค่1ใบตอนนี้ แล้วก็ในแปลงปลูกนะคะ ผักชีงอกเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าหญ้าเยอะเหมือนกัน เราต้องเอาหญ้าออกด้วย
ผักชีนะคะ เมื่ออายุได้ประมาณ 2 อาทิตย์ ก้อยก็จะเริ่มให้ปุ๋ยค่ะ โดยให้เป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยมูลสัตว์ หรือว่าดินผสมปุ๋ยปิดโคนไว้ค่ะ เพื่อป้องกันรากลอย การป้องกันรากลอยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีทุนในการซื้อถุงดำในการคลุมแปลง เพื่อนๆสามารถใช้เป็นพวกหญ้าแห้ง ฟางแห้งในการคลุมเพื่อรักษาความชื้นในดินได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นดินสีดำแบบนี้ในการปิดโคนให้ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีการรดน้ำเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ วันเว้นวันค่ะ ช่วงนี้ถ้าอากาศแห้งแล้งมากก็จะรดน้ำวันละ2ครั้งค่ะ เช้ากับเย็น ต้องดูแล้วแต่อากาศด้วยนะคะ เทคนิคสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการถอนหญ้านะคะ หญ้าที่เกิดขึ้นข้างๆต้นไม้เนี่ยเราจะต้องถอนออก เพราะว่าหญ้าจะเป็นตัวแย่งน้ำแย่งอาหารค่ะ รวมไปถึงต้นไม้ที่ปลูกแล้วมันติดกันเกินไป มันงอกเยอะเกินไป เราก็ควรจะเอาออกนะคะ ให้1ต้นมีความห่างในรอบต้นนะคะ ประมาณ 1-2 นิ้ว เพื่อให้ต้นเขาใหญ่และอ้วนค่ะ
และนี่ก็คือต้นผักชีที่ก้อยปิดโคนไว้ด้วยดินผสมปุ๋ยเหมือนกันค่ะ ไม่ให้รากเขาลอย พอเราปิดไว้แบบนี้ต้นมันก็จะอ้วนนะคะ แล้วก็โตขึ้นดีมากเลยค่ะ เพราะว่าโคนเขาได้รับการปกป้องนะคะ โคนต้นจะสำคัญมาก ถ้าโคนต้นลอยและแดดเผาและแดดทำให้ต้นไม้เขาตายได้นะคะ เหี่ยวได้ตายได้ วิธีการปิดโคนนี่ก็สำคัญมากๆเลยสำหรับพืชกินใบทั่วไปค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มาอัปเดตผักชีไทยในแปลงปลูก อายุได้ประมาณ 3-4 อาทิตย์ค่ะ น่าจะเกือบเดือนแล้วนะคะ ต้นผักชีตอนแรกเขาจะขึ้นค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะคะ กว่าจะตั้งตัวเป็นต้นใหญ่ขนาดนี้ พอหลังจากนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ปุ๋ยบำรุงดีๆ ต้นมันก็จะใหญ่ขึ้นมาเร็ว แล้วก็โตขึ้นมาเร็ว รากก็จะใหญ่ด้วย เนี่ยค่ะ ขนาดนี้ถ้าใครชอบกินกับน้ำพริกก็สามารถถอนไปกินได้แล้วนะคะ อ่อนๆแบบนี้ ก็อร่อยแล้วก็หอมดีด้วยค่ะ
และนี่ก็คือผักชีที่ก้อยปลูกในกระถางค่ะ วิธีการปลูกก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวก้อยมีเวลาก้อยจะพยายามทำคลิปให้ค่ะ เพราะว่าการปลูกในกระถางก็สามารถทำให้เราได้กินผักชีสดๆหอมๆได้เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาเก็บผักชีไทยกันนะคะ ที่ก้อยปลูกไว้ถึงเวลาเก็บแล้วค่ะ เดี๋ยวก้อยจะมีการปลูกพืชหมุนเวียนนะคะ ก็เลยก้อยไม่สามารถที่จะเอาไว้นานๆได้ พอถึงเวลาเก็บแล้วก้อยต้องรีบเก็บค่ะ เดี๋ยวจะได้ปลูกพืชชนิดอื่นต่อไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มีรากผักชีรากใหญ่ๆ ก็ควรจะเอาไว้มากกว่านี้นะคะ ประมาณอีกสัก1เดือน2เดือนเนาะ รากมันก็จะใหญ่อ้วน เราก็สามารถที่จะเอารากไปทำอาหารได้ แต่ว่าก้อยอย่างที่บอกเนาะว่าก้อยไม่มีเวลา อุ้ยขาดเลย เนี่ยค่ะ ก้อยก็จะเก็บไปกินก่อน กินกับน้ำพริกนะคะวันนี้ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างสักหน่อยมันก็ดีแล้วนะคะ ขนาด1คืบกำลังดีค่ะสำหรับน้ำพริก เพราะว่าตอนน้ำพริกมันจะกินใบอ่อนๆมันจะอร่อยกว่านะคะ ถ้ารากมันใหญ่แล้วใบมันก็จะแก่เนาะ กินอ่อนๆก็อร่อยดีอีกอย่างเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะถอนนะคะ เราควรจะรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ เพื่อให้ดินมันนิ่ม เวลาเราถอนมามันจะได้รากหรือว่าได้ทั้งต้นนะคะ เดี๋ยวก็จะถอนอันที่มันติดกันมากๆก่อนเอาไปกินก่อน เหลือต้นเดียวก็พอแล้ว เนี่ยค่ะ ผักชีหอมๆเลย หลังจากที่เราเก็บผักมาแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาล้างเพื่อที่จะเอาเศษดิน เพราะว่าผักชีมันจะเป็นผักที่มันอยู่ใกล้ๆกับดินนะคะ ล้างแล้วก็จัดการตกแต่งซะหน่อยเพื่อปลอดภัยจากพวกสิ่งปนเปื้อน พวกดิน พวกแบคทีเรียเชื้อโรค เนี่ยก็จะล้าง1รอบ เสร็จแล้วปุ๊บก้อยก็จะเอาไปล้างน้ำส้มสายชูอีก1รอบนะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้ว1ต้นเนาะ เนี่ยค่ะ ผักชีปลอดสารอ่อนๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยค่ะ ก้อยจะแปะวิธีการปลูกผักชนิดต่างๆไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่างนะคะ ถ้าชอบหรือสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูเข้าไปชมกันได้ค่ะ
กระดุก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 กระจัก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  Baby shark ตึ๊ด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  Baby shark ตึ๊ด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  Baby shark ตึ๊ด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  Baby shark ว้าว
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ